แคบมาละกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสี่หกเจ็ดเจ็ดแถวแล้วนะตอนนี้
ว่า ว่าเจ็ดเจ็ดอัน
อืม
เจ็ดเจ็ดคลิปจะดอก
อืมเออพ่อไปไหนมา ไปไหนมา
ไปตามถนน
เอาอีกไหมปูนหมดแล้วยัง
ยังยังยัง
ยังบอกโอเคแจ๋ว
อืม
เดี๋ยวเราก็รอ เดี๋ยวเพิ่น เอาปูนเดี๋ยวเราค่อยเสิร์ฟนะท่านผู้ชม แผนกเสิร์ฟปูนเนาะ
อืม อืม
ก็เห็นบอกขี้หิน
อาทิตย์
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นก่อนสักหน่อยนะ เอฟ ซี
ข้างหลังนี่แหม่
ก็แล้วก็ได้ เอาแผ่นมาใส่หมด
พอแล้วพอแล้ว
แล้วว่ามีคลิปบอกสังคมไปพูดแล้วนะ
หนา
นี่บอก
ถ้าเจ้าหันหนามาทางข่อยนะ ฝั่งขวามันต่ำกว่าฝั่งซ้ายมันจะว่า
ไม่มีหรอ
แมน ถ้าตัวบ้านต่ำกว่าข้างคุณ
โป๊หลังเลยขนาด
โอ้หลังเลยเนาะ
โป๊หลังมันเสมอเลย เดี๋ยวเพราะว่าเจ้าก็จะเชื่อมไอ้เจ้าก็
เอ้าพี่นายไปไหน
เอาไปดีวะ
อ๋อ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม อัปเดตแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วยครับ สวัสดีครับ
เชื่อลาก็ดี
เป็นหยัง
แผ่นนั่นเด้แผ่นเหลี่ยมเด้แผ่นสมาร์ทบอร์ด
โอ้สิเฮ็ดเป็นฝ้านี่บ่
บ่บ่ได้เฮ็ดฝ้านี่นี่ปิดอยู่แหม
โอ้มันต้องใช้เหล็กเด้
เออกันนั่นละก็เชื่อมเหล็ก มันจะมีอยู่วันบ่เหล็กที่เจ้าตัดออก
ของช่างพงถ่ายคลิปเลยไหม
มันต้องใช้เหล็กข้างข้าง เหล็กโค้งหัวนี่ไหม
เจ้าโค้งหัว
โอ้โห
โอเค ขอบคุณมาก
เออ
โค้งหัวเหล็กเชื่อม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เจ้าหลด
สวัสดีนะครับ
เอาของก่อน
ทั้งบุญด้วยกันทั้งบุญก่อน
อันนี้กัปตัน มีเรื่องด่วนนะ
อันนี้
โอ้โหไปแล้วครับ อืม
หรือได้บ่หรือจังได
ดิฟดิฟดิฟ
เอาไปอีกแค่สองข้าง
ฟาสแปดฟาสเก้านะ
สองสาม
อันนี้เรามารอลุ้นกันนะคะว่าบ้านแอดชิด โอ้ไม่ใช่ห้องน้ำ
ตีตีเอ่อเชื่อมแล้วก็เห็นราคา
จะเสร็จไหม
อ๋อเห็นมาพี่แล้วเนาะ
เฮ็ดมาผิดแล้ว
เออ
ทางทางนี้สิ
ทั้งนี้มันตั้งเสาทั้งนี้เลยนะ
เออทางนี้สิซ้ำนี่อยู่ แต่ว่าทางนั้นสิสิสี่แถวทางนั้น
สามหัว
มันสิบ่สูงเด้มันก็บ่ได้ฉากเด้บ่บ่ได้
เออ
ทางนั้นได้สี่ ทางนี้สาม จบทางนี้ก็สามทางนี้ แล้วก็เฮ็ด ลงทางนี้ก็เอาแผ่นตั้งมานี่ มันจะใส่สยั่วอีกเด้ตัวหนึงใส่นี่กับใส่หันสยั่วสองตัว นะ ตอนนี้ ใส่ข้างสีแล้วตัวนี้ก็เอาแผ่นนั้นมาปิด อืมตัวนี้สิปัวหัวมันเลย
เสื้อหลากนี้เสื้อหลากนี้ เสื้อหลากที่หาแผ่น
ทางนี้ต่ำทางนี้ทางนี้ต่ำกว่าปะ ทางนี้ต่ำกว่า
ตั้งตั้งแค่
ทางนี้ต่ำกว่า
ก็ติดงานช่างนะ เอฟ ซี
มีอะไรบ้างนะคะ
หืม
มีอย่าง
เนี่ยก็ตัดไป
เลย
ซาดแบนบ่
ไม่รู้
ว่าซาดจริงเพื่อน
แอดไนมาตาม
ตามกันไป
ไม่รู้ว่าไปไหนกัน
ใครมาตาม
มีของมาส่ง
โอ้มีของมาส่งเหรอ
เขาถ่ายกระตันเปิดกล่อง ออกไปแล้ว
อืม
กัปตันเปิดแหละ
เอาเด็กมาเลยเอาลูกเข้าผมอยู่
เด็กเก่าวันเด็ก
ร้อน
เอาเด็กมาเลย เรียกห้องน้ำไปก่อนเลย
เอาเลยมันเหม็น
บ่บ่บ่เขาอยู่นี่ก็คือ เม็ดเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งเม็ดเจ็ดสิบเอ็ด
นะคะช่างผมก็พร้อม อ่าอะไรนะบล็อกแก้วแล้วนะคะ เอฟ ซี
เม็ดเจ็ดสิบเอ็ด
ด้านบนแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้นะคะ
เมตรกว่า
ฝั่งด้านข้างด้านหลังนะคะก็ใกล้
อันนี้ได้บ้องนะ แต่ว่าของมันอะไร
เงา
แม่นบ่
ดู
โตค่ำอยู่ของล่าง
มัดมาโอ้เม็ดเจ็ดสิบเอ็ด
อย่าใส่เพิ่นหลายพ่อเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านเพิ่นสิเป็นลม
ได้บ่
อืม
อีกน้อยเดียว
ตัดตัดเม็ดเจ็ดสิบเอ็ดตัดแล้วเม็ดให้ก่อน เอาเม็ดที่หลัง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะคะวินาทีนี้นะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการใช้แรงงานเจ้าของบ้านนะพี่น้องนะใส่โลดใส่เอามันนักนัก
คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ทีพีสกินนะคะเจลล้างหน้าเจลล้างสีวัด
ล่าสุดตอนนี้เจ้าของบ้านจะต้องลงมือเองนะครับ แอดไนโพธิไม่อยู่นะตอนนี้
อันหอดมือเฮ็ดเงื่อนก็ให้ยืมในเด้อไฟน่ะเด้อ
เอ่อบล็อกแก้ว
เด้อ
ทางนู้นนะคะ
ยืมบ่ได้เด้อพี่น้อง
เจ้าของบ้านก็มาเฮ็ดเวียกแล้วนะพี่น้องเด้อ
บัดยามเฮา
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เฮ็ดเฮือน บ่ต้องขอเลยพี่น้องเฮาก็มาเสียบเอาโลด เฮาเฮ็ดไว้แล้วเด้เฮาเอาแฮงไว้แล้ว งูสิตัดสายมาวัดวันนี้
โอ้โห
สวัสดีครับ
เป็นเอาระบบกะเอาเลยเนาะ
อืม
คักขนาด
สวัสดีค่ะ
ปากกา
สวัสดีค่ะสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เป็นตัดใส่
ฝากกดที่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 แต่ละน้ำสลับน้ำช่องค่ะเดี๋ยวก็ เรามาดูนะคะเจ้าของบ้านนะเขาเงียบเลยพี่น้อง
ก็ดี
เฮ็ดโลด
คักแล้วคักแล้วงั้นข่อยข่อยเฮ็ดสิเฮ็ดจังได๋ก็ มันบ่เกี่ยวกับเจ้า
จักหัวผู้ใดผู้มาเฮ็ดใบแตก
แตกไปไว้สิ
แย่บ่นะ
จักหัวผู้ใดผู้เฮ็ดใบแตกเลย
เจ้าอย่ามาเว้า
ผู้ใดเห็นเอาผู้ใดเห็นเอากัปตันเห็นบ่โอ้ไปแล้วคนเห็น
มีคลิปดิ
เจ้าอย่ามาใส่ลายผัวขอลายเด้อไอ้ซิดเด้อ
เจ้าไปเบิ่งในคลิปกัปตันเด้อ
เดี๋ยวเจ้านี่
เป็นโทษแล้วออดแอดเลย
ใส่ลายแต่
คือบอกต่าง
ปลาเด้อเจ้าเด้อ
ตั้งเรียมนอกแม้เขาจะยิ่งแค่ไหน เออ
พ่อพ่อลงมาให้เพิ่นไปเฮ็ดเองซะ
กระเดาคืนกระเดา
ไปแล้วนะครับผม
ตึงพรมนี่กระเดาไปมันก็ไปบ้านไป
มันคือคักแท้
เสริมเหล็กครับเสริมเหล็ก
อืมคือหาวแถวบัดนี้
เรียมนอก
บ่ได้เรียมนอกได้นะ
เป็นยังไงก็ไม่รู้ร่างกายมัน
ง่วงนอนบ่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็พดเรียบเนาะ
เลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
พี่นี่แหละ
พี่ก็พี่ที่พี่สกิน
ง่วงนอน
ทำไมวันนี้มีแต่คนง่วงนอน
จะไหลเลยพี่เอ็น
ง่วงง่วงนอนแล้วตื่นตีหนึ่งมาดูข่าวเด็กๆอีก
แดดร้อน